ก็ฟันกันไปมั่วซั่วนะ จริงไม่จริงบ้างไม่รู้แล้วคนพวกนี้ไม่เคยรับผิดชอบอย่างกรณีผมยกตัวอย่าง หมอวรงค์เนี่ย คุณอุ๊งอิ๊งไม่ขึ้นหรอก ไม่ไม่ไม่ไปขึ้นศาลหรอกวันที่ยี่สิบเอ็ด คุณอุ๊งอิ๊งขึ้นไปวันที่ยี่สิบเอ็ดขึ้นศาลวรงค์เงียบ คือพวกเนี้ยแย่ปันแย่ปันอยู่อย่างเงี้ยนะ นะแล้ววันก่อนนี้หมอวรงค์ขึ้นเวที หน้าสภาเวทีม็อบ บอกอะไรฮะบอกถ้าศาล ตัดสินให้อุ๊งอิ๊งรอดกรณีคลิปเสียงที่คุยกับฮุนเซนเนี่ย เป็นเรื่องของความมั่นคงเนี่ย จะเอามวลชนเนี่ยไปไล่ศาลนี่คือหมอวรงค์ เนี่ยนี่อย่างแรกก่อนวันนี้เปลี่ยนท่าทีแล้วหลังจากทัวร์ลงมากๆทัวร์ลงมากๆเนี่ยหมอวรงค์ก็เลยเปลี่ยนท่าที บอกว่าศาลเนี่ยเป็นที่พึ่งสุดท้ายให้กับประชาชน ถ้าศาลไม่เป็นที่พึ่งประชาชนแล้วประชาชนจะพึ่งใครทำนองเนี้ยคือพวกนี้พลิกได้ตลอดพลิกได้ตลอด นะเหมือนจตุพร จตุพรบอกว่าทักษิณไม่รอดหนึ่งหนึ่งสองโดนแน่ศาลอาญาทักษิณรอดแล้วจตุพรผมไม่เห็นมีนักข่าวไปสัมภาษณ์เลย นักข่าวควรจะไปสัมภาษณ์นะถ้าคุณฟันธงผิดเนี่ยคุณจะรับผิดชอบยังไง คือพวกนี้เนี่ยนะคือคือฟันธงตะพึดตะพือนะฟันธงให้ทักษิณผิด ฟันธงให้อุ๊งอิ๊งผิดแล้ววันที่ยี่สิบเก้าที่จะถึงคือวันศุกร์เนี่ย มันคือวันชี้ขาดฮะ ชี้ขาดว่านะประเทศไทยจะเดินหน้าไปซ้าย หรือไปขวา ไปซ้ายหรือไปขวาเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยมันเลยมีข่าวลือ fake news ออกมาเยอะเลย ข่าวลือ fake news อย่างแรกที่เราเห็นนะ ปล่อยข่าว นะว่าศาลพูดคำว่านั่งลงลูก กรณีคุณอุ๊งอิ๊งไปศาลรัฐธรรมนูญวันที่ยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมา มีคนเอาไปตัดต่อ นะว่านั่งลงครับ ศาลบอกนั่งลงครับแต่มีคนเอาไปตัดต่อว่านั่งลงลูก ข่าว fake news อย่างเงี้ย เราก็คิดว่ามันน่าจะปล่อยผ่าน แต่มันมีนักการเมืองอย่างนายชวนเนี่ย มันไม่ปล่อยผ่านนะ มันไม่ปล่อยผ่านนายชวนเนี่ยหยิบคำนี้มาปกติเขาจะไม่พูดกัน คือผมไม่น่าเชื่อว่านักการเมืองที่อยู่ในแวดวงการเมืองเนี่ยเกือบห้าสิบปี อย่างนายชวนหลีกภัยเนี่ย จะไปงับข่าวที่มันเป็น fake news ที่เขาตัดต่อมาคือฟังไม่สับจับมากระเดียดพวกนี้ เขาบอกนั่งลงครับแต่คนเอาไปตัดต่อบอกนั่งลงลูก ก็ไปคือมันผิดปกติ งับข่าวที่มันเป็น fake news นะฮะตลอดข่าว fake news อีกข่าวหนึ่งที่ปล่อยออกมา ปล่อยข่าวว่าลุงตู่จะกลับมา อุ๊งอิ๊งอาจจะลาก่อนลาออกก่อนวันที่ยี่สิบเก้า แล้วลุงตู่จะกลับมา นี่นี่ข่าวที่สองนะ ข่าวที่สามที่เป็น fake news ปล่อยข่าวว่า นะโอกาส ถ้ามีการเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีเนี่ย นะคือปล่อยข่าวลุงตู่แล้วไม่สำเร็จโยนหินถามทาง ว่าลุงตู่จะกลับมาเนี่ยคุณถามลุงตู่หรือยัง ลุงตู่เนี่ยเขาไปแล้วไปรับเขาไม่อยากกลับมาเลยนะ การเป็นนายกเนี่ยเป็นทุกขลาภนะผมบอกให้ไม่ใช่ดีนะฮะ เป็นนายกในตำบลกระสุนตกฮะ คือณวันนี้เนี่ยที่ภูมิธรรมรักษาการนายกรัฐมนตรีเนี่ยผมต้องบอกนะ ภูมิธรรมเนี่ยโทรมกว่าเก่าตอนเป็นรองนายกเนี่ย ตอนเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยเป็นรองนายกยังไม่โทรมเท่าเป็นรักษาการนายกทุกวันนี้นะ คุณภูมิธรรมนี่โทรมเลย ไหนจะนะเพิ่งเปลี่ยนไตมาไม่นานนี้นะแล้วก็โหเป็นตำบลกระสุนตกอะไรก็ถูกจับผิดหมด ล่าสุดก็ถูกจับผิดเรื่อง นะเป็นออกยาอ้วนที่จะให้ทหารลื้อลวดหนามทั้งๆที่ไม่ใช่เรื่องจริงไอ้คนปล่อยข่าวมันขยันปล่อยทุกวัน ไอ้คนที่แก้ข่าวเนี่ยนะรัฐบาลเองโฆษกเองหน่วยงานต่างๆต้องรีบออกมาแก้ข่าวโดยทันท่วงทีมันถึงจะทันกัน ปล่อยข่าวแรกนั่งลงลูกแต่ชวนหลีกภัยมางัด fake news ปล่อยข่าวที่สองเรื่องลุงตู่จะกลับมา ปล่อยข่าวไปสักพักหนึ่ง ดูท่าแล้วไม่เข้าทีไม่มีคนซื้อข่าวนี้เปลี่ยนใหม่ปล่อยข่าวใหม่ปล่อยข่าวว่าเป็นโอกาสของลุงป้อม <laughs> ลุงป้อมจะกลับมานะเป็นนายกเพราะเป็นสถานการณ์สร้างความมั่นคงกับแนวชายแดนผมบอกว่า ประเทศเรานี่ต้องใช้บริการลุงตู่กับลุงป้อมทุกวันนี้ คุณไม่คิดเหรอว่าณวันนี้เองประเทศไทยเนี่ยมันไปไกลแล้ว นายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นคนรุ่นใหม่คุณจะเอาคนแปดสิบมาเนี่ยนะ มานั่งเป็นนายกอีกแล้วมันจะไปทันโลกได้ยังไง โลกนี้มันเป็น เอ ไอ ไปหมดแล้วฮะณวันนี้เนี่ย คุณเอาคนรุ่นนี้มาเนี่ยคือแทนที่จะให้พักผ่อนปล่อยข่าวอยู่เนี่ย คนไม่ซื้อบิ๊กตู่จะกลับมาก็ปล่อยข่าวว่าลุงป้อมยังมีโอกาสเป็นนายกแม้ว่าเสียงจะน้อยก็ตามเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องบอกฮะ ว่าข่าวปล่อยเนี่ย fake news เนี่ยมันเยอะเหลือเกิน มันเยอะจนคนแก้ข่าวเนี่ยเราก็เข้าใจนะ ไหนว่ากระทรวงดีอีเนี่ยมีหน่วยงานที่ดูแลเรื่องข่าว fake news ข่าว fake news ต้องแก้ไขภายในหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงแล้วแต่ท่านนะแต่อย่าปล่อยให้มันเป็น fake news ไปครึ่งวันแล้วท่านก็ออกมาแก้ข่าวหรือ นะมีข่าว fake news ออกไปทั้งวันแล้วไม่มีใครออกมาโต้ข่าวเลยมันไม่ได้ฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย วันนี้มันจะเป็นสงครามสื่อ ฝ่ายแช่ง นะมันจะแช่งทุกวันมันจะปล่อยข่าวมาทุกวันนะล่าสุดเนี่ยนะมีการทำนาย ของสสอาวุโสในรัฐสภาคนหนึ่งแต่ไม่ลงชื่อฮะ เป็นพวกพวกหมอเดาปั่นข่าวสสอาวุโสในสภานะคนหนึ่งเดาว่าอุ๊งอิ๊งไม่รอดทักษิณรอดหนึ่งหนึ่งสองแต่อุ๊งอิ๊งไม่รอดกรณีคลิปเสียงฮุนเซนทักษิณไม่รอดชั้นสิบสี่ เพื่อปล่อยข่าวเพื่ออะไรเพื่อจะจูงกระแส นะปล่อยข่าวนะวันนี้เนี่ยรัฐบาลต้องทันเกม นะปล่อยข่าวแม้กระทั่งมีเจ้าสัวใหญ่คนหนึ่งผมเดาว่าไอ้เจ้าสัวใหญ่คนหนึ่งที่มันมีคนปล่อยข่าวเนี่ยมันเจตนาจะพูดถึงเจ้าสัวพลังงาน ทุ่มทุนห้าพันล้านให้ทหารหยุดสู้รบ นะกับกัมพูชาผมถามอ่ะ จะมีใครปัญญาอ่อน รับเงินห้าพันล้านแล้วบอกให้ทหารหยุดรบ ถ้าเขารบมามันก็ต้องรบต่อณวันนี้เนี่ยเนี่ยปล่อยข่าวอย่างนี้มันก็มีคนเชื่อนะ มีบอกภูมิธรรมจะให้ลื้อลวดลวดหนามมันก็มีคนเชื่อเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยการเสพข่าวทั้งหลายของเราเนี่ย ผ่านช่องทางต่างๆผ่านคลิปต่างๆผ่าน โซเชียล ท่านต้องกรองให้ดีฮะกรองว่าไอ้คนเนี้ยมันมีเป็นอริกับรัฐบาลก่อนหรือเปล่าไอ้คนนี้มันขึ้นเวทีม็อบคปทหรือเปล่า ถ้ามันขึ้นเวทีม็อบคปทเนี่ยไอ้พวกนี้ไว้ใจไม่ได้ยังไงมันก็ต้องด่ารัฐบาลมันต้องออกมาปล่อยข่าวแน่นอนนะคือวันนี้ต้องบอกฮะว่านะ เราเสพข่าวแบบเรียกว่าไม่ลืมหูลืมตาเพราะข่าวสารมันออกมาเยอะ นี่ขนาดนะข่าวการเมืองมันเบาแล้วนะเพราะมีข่าวพระมากบ มีข่าวพระมากบนะฮะหลวงพ่ออลงกตมากบเนี่ยไม่งั้นข่าวอุ๊งอิ๊งจะดังกว่านี้ แล้วมันเป็นสัปดาห์ที่ชี้เป็นชี้ตายของรัฐบาลในวันศุกร์นี้ ถ้าอุ๊งอิ๊งไปต่อ นะครับอุ๊งอิ๊งไปต่อเที่ยวหน้าพรรคเพื่อไทยจะหลุย แต่ถ้าอุ๊งอิ๊งไม่ได้ไปต่อ นะมีการเปลี่ยนตัวหรือมีการอะไรก็แล้วแต่ นะครับมันก็จะทำให้นะการเมืองเนี่ยหยุดชะงักชั่วคราว การแก้ไขปัญหาชายแดนก็หยุดชะงักชั่วคราว นะเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกสายตาก็ไปโฟกัสที่ศาลรัฐธรรมนูญวันศุกร์นี้ ซึ่งก่อนวันศุกร์ก็คือวันที่ยี่สิบเจ็ด นะก็คือวันพุธ ก็จะมีการแถลงปิดคดี แล้ววันที่ยี่สิบเก้าคือวันศุกร์จะเป็นวันที่มีคำพิพากษาวินิจฉัย คดีคลิปเสียงอุ๊งอิ๊งกับฮุนเซนออกมาว่ามันขัดจริยธรรมหรือเปล่าหรือเป็นแค่นะการเทคนิคการเจรจาขั้นสูงตามที่นายกอุ๊งอิ๊งไปชี้แจงกับศาล ขนาดฝ่ายแช่งนะ ฝ่ายแช่งเนี่ยมันถึงขนาดอ่านกิริยา อ่านอ่านอิริยาบถของนายกรัฐมนตรีวันที่ขึ้นศาลรัฐธรรมนูญวันที่ยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมา แววตาเหมือนนะครับจะเป็นน้ำตาคลอเบ้านี่อ่านอย่างแรกสองก็คืออาการประมานะประมาดูจากการเอามือบีบกันนะจับมือข้างหน้านะมือบีบกันการก้มหน้าก้มตา เป็นอาการประมา นายกน่าจะเสร็จแน่ ฝ่ายแช่งนะวิเคราะห์ไว้อย่างนั้นดูจากภาษากาย แต่จริงๆผมต้องบอกฮะ การเป็นนายกรัฐมนตรีอายุครบสามสิบเก้าปี เมื่อวันที่ยี่สิบสองสิงหาที่ผ่านมาเนี่ย คนเดียวนะไปยืนท่ามกลางองค์คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ เก้าคน มันเหมือนอะไรฮะลูกแกะกลางฝูงหมาป่านะ ใครไม่ประมาทก็บ้าแล้วไม่ต้องศาลรัฐธรรมนูญนะศาลธรรมดานี่แหละ คุณขึ้นศาลธรรมดาแม้ว่าคุณจะถูกต้องก็ตามแต่ไปเจอหน้าบัลลังก์ไปยืนหน้าบัลลังก์คนเดียวแล้วศาลซักเนี่ย เป็นใครใครก็ประมาท เพราะฉะนั้นอยากให้ท่านทราบว่าณวันนี้เนี่ย ถึงขนาดอ่านภาษากายกริยาท่าทางนายกน้ำตาคลอเบ้า นายกเอามือบีบกัน นะครับนะนายกแต่งตัวขาวดำเหมือนเป็นสัญญาณอะไรบางอย่างเนี่ยตีไปอย่างนั้นไปเรื่อยแต่ณวันนี้เนี่ยในขณะที่มีกองแช่ง <coughs> มีฝ่ายแช่ง มันก็มีฝ่ายเชียร์ปรากฏตัว ฝ่ายเชียร์ปรากฏตัวในที่เราเห็นเห็นเนี่ย มันมีไม่เยอะเหมือนพวกฝ่ายแช่ง เขาบางทีเขาไม่อยากออกมาบางทีเปลืองตัว แต่เราต้องยกเครดิตนะ นะเนี่ยฝ่ายเชียร์เนี่ย มาสู้ฝ่ายแช่งเนี่ยแม้ว่าจะน้อยคนก็ตามฝ่ายแช่งเขามีเยอะเขามีตั้งแต่ใครอะสนธิญาณชื่อหรือไทยในธรรมฟองสนานจามอนจันเสแมวพลโทพลดอนหมอวรงค์เทพไทย เสนพงษ์สมชายแสวงการจตุพรพรหมพันธ์ แล้วมีสวอดีตสวดิเรกฤทธิ์โอ้โหเขาเยอะเยอะมากคมสันโพคงโอ้โหเยอะ นะฝ่ายแช่งนี่เยอะแต่พวกนี้ขึ้นเวทีเป็นหลัก ฝ่ายเชียร์เนี่ย มีเท่านับหัวได้เลยนะมีอาจารย์สุขุมนวลสกุล มีอาจารย์วันชัยสอนสิริอดีตสว มีดรนิววีรพัฒน์ปริยวงศ์แล้วมีพวกอินฟูอย่างเราเนี่ย อินฟูอย่างพวกเราเนี่ยนะคนชอบแดง เอฟ ซี เพื่อไทยอะไรพวกนี้เป็นอินฟูที่นะมาคัดง้างนะเอาเหตุและผลมาคัดง้างกับฝ่ายแช่งเราก็เรียกว่าเราเนี่ยฝ่ายเชียร์ นะแต่ผมเชียร์แบบมีเหตุมีผล ไม่ใช่เชียร์ไม่มีเหตุมีผลเนี่ย สัญญาณที่ฝ่ายเชียร์เนี่ยเขาเชียร์เนี่ยก็คือว่าณวันนี้เนี่ยฝ่ายที่เชียร์เนี่ยเขาอ่าน เขาอ่านว่า วันนี้ ผู้กำกับการแสดง ประเทศไทยคือเวทีเป็นโรงละครโรงใหญ่นะ ผู้กำมีผู้กำกับการแสดงเนี่ย เขายังต้องใช้บริการ ตระกูลชินวัตรต่อหรือไม่ ถ้าเขาต้องการใช้บริการตระกูลชินวัตรทั้งทักษิณชินวัตร และอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรก็ไปต่อได้ แต่ถ้าเขาไม่ใช้บริการก็กลับไปเลี้ยงลูกแต่ประเทศไทยในอนาคตเนี่ย มันจะฝากไว้กับใคร คุณหมดทักษิณคุณหมดอุ๊งอิ๊งแล้วคุณจะใช้บริการใครเอาง่ายๆมาสู้รบปรบมือกับ นะสีส้มเขา วันนี้ต้องบอกฮะความจำเป็นที่ต้องการใช้บริการเนี่ยผมพูดด้วยตรรกะนะผมไม่ได้พูดเรื่องเสียงจะออกมาเท่าไหร่ยังไงวันนี้นะผมพูดด้วยตรรกะการใช้บริการถ้าเราเป็นผู้กำกับเวทีกำกับโรงละครโรงใหญ่เนี่ยเราก็คิดว่ายังมีความจำเป็นอยู่นะแม้คุณทักษิณเขาจะแหมหวือหวาไปบ้างนะออกลูกชงชางไปบ้างโม้มากไปหน่อยอะไรเงี้ยแต่สุดท้าย มันก็หาใครไม่เจอ สุดท้ายก็หาใครไม่เจอนะก็ สุดท้าย อยากจะให้นะ คุณทักษิณทำงานต่อปุ๊บเป็นผู้กำกับเวทีละครโรงใหญ่ก็ นะสามารถได้ทำงานต่อได้เพราะฉะนั้นวันนี้ออกขอบคุณพี่สมภพบอกว่าวันที่ยี่สิบห้าปิดคดีไม่ใช่ยี่สิบเจ็ดขออภัยด้วยก็คือวันนี้ใช่ไหมปิดคดีแต่แต่เรื่องของเรื่องเนี่ยวันนี้ต้องบอกครับว่า กรณีผมฟันทั้งสามเรื่องว่ารอดหมดฮะทั้งหนึ่งหนึ่งสองคุณทักษิณ ผมก็ฟันว่ารอด คุณอุ๊งอิ๊งคลิปเสียง ที่คุยกับคุณเซนผมก็ว่ารอด แล้วชั้นสิบสี่ผมยิ่งมั่นใจว่า รอดผ่านฉลุย วันนี้เนี่ยนะคนไม่ได้พูดเรื่องคะแนนนะ ฝั่งนู้นเนี่ยนะเขากังวล ฝ่ายฝ่ายกองแช่งเนี่ยนะฝ่ายแช่งเนี่ยเขากังวลเขากังวลอะไรฮะกังวลว่าณวันนี้เนี่ยเสียงส่วนใหญ่ ให้โอกาสนายกทำงานวันนี้เสียงส่วนใหญ่ให้โอกาสนายกทำงานแต่มันก็มีบ้างให้โอกาสทำงานแต่วุฒิภาวะอาจจะมีปัญหาบกพร่องแต่ก็ไม่เป็นไร คือณวันนี้เนี่ย ฝ่ายฝ่ายแช่งเนี่ยมันแช่งทุกวันนะแต่ฝ่ายเชียร์เราต้องหนักแน่นหนักแน่นอะไรฮะวันนี้มันจะมีข่าวปล่อยเยอะ วันนี้จะมีข่าวปล่อยเยอะข่าวปล่อยว่า อุ๊งอิ๊งจะหนีก่อน แต่ผมผมมั่นใจนะยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมานายกขึ้นศาลรัฐธรรมนูญ